ครับตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดแพร่แล้วนะครับ เราอยู่บริเวณป้ายทางเข้าจังหวัดแพร่กันนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดแพร่นะครับ เรามาอยู่ตรงวัด พระนอนองค์ใหญ่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ วัดพระธาตุ อะไรนี่แหละครับจำไม่ได้เนาะแต่ไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่แถววัดพระธาตุสุทนนะครับ จังหวัดแพร่เนาะ ดูครับประติกรรมเนาะ สิงห์สวยงามมากเลยครับ ด้านหลังก็เป็นพระองค์นอนองค์ใหญ่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากเลยครับ ตังทอนสามสิบ
นี่ค่ะ แล้วเบียร์นี่ของใครอ่ะ
อันนี้ ของใครพี่
อันนี้ของใคร อันนี้ของใครคะ สั่งมาสามขวด
ครับตอนนี้ก็ มาชำระค่าธรรมเนียมนะครับ ตรงที่ป้อมเข้านะ อุทยานขุนสถานนะครับ ว่าไงครับพี่
ร้อน
ร้อน
อย่ามาแล้วตอนเนี้ยร้อน
<laughs> อากาศเย็นสบายนะครับ ตอนนี้เราก็ รอเวลาขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับมาถึงกันดึกดื่นนะครับ
หรือมันรีดมาแล้วมันพับมายับ
พากันกางเต็นท์ตอนคืนนะครับอยากบอกว่าสุดยอดนะครับ เอาตัวนี้ไม่ตกสมอ
หมอไม่ต้องต่อหรอกครับเดี๋ยวรอฝนมาก็ออกมาต่อ
<laughs>
ไม่เอานะพอแล้วนะ นั้นเป็นก็บิน
<laughs>
รอลมมาก็มาต่อ
ดูบรรยากาศนะครับ
ถุงนอนถุงนอนที่ถอยใหม่มาครับ
ดูของนายเชนะครับตัวใหม่ด้วยครับ
ถุงนอน
อ๋อ
หลายหลายงานนะครับ
เอสตา
สองงาน
นายเช ระวังคำว่าเตะสมอนะ
เอสตา
<laughs>
ยังกลางไม่ตรงเลยเนี่ย
โอ้ ดึงตึงๆพี่ดึงตึง
เอามันไม่มีนั่นมาให้เหรอที่รองพื้นมันไอ้ที่อะไรนะ
ต้องสั่ง
ไฟชิดไฟชิด
ไม่ใช่รองพื้นมัน
ต้องสั่ง ต้องสั่ง
เออไฟชิด
เขาไม่ได้มากับชุดมันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ซื้อต่างหากนะของ
ไม่มีไม่มี
เค ทู โอ้นายเอทำอะไรครับ
นั่งกินเบียร์แล้วครับ
มากินเบียร์แล้ว
ตอนแรกผมว่าจะกินเบียร์ให้เมาก่อนแล้วค่อยกลาง
โอ้คาโคตรคาโคตร เมืองแอดแผนนะครับ เห็ดยังนอกครับนี่
กางเต็นท์ขอรับ
โอ้
กางเต็นท์ต้องกางให้มันเร็วแล้วฝนมันตกไม่ได้
สวยงามนะครับ
เคชัว เคชัวต้องสปอนเซอร์มาแล้วอ่ะนี่
<laughs>
ใช่ง่าย
พากันมาถึงกลางคืนนะครับ จะสุดยอดนิดนึง
กลางหันผิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ
เออ เอานี่เราก็นอนตะแคงไหล
นาเชผิดด้านแล้ว
ผิดด้านเลยดิ
ฝั่งหันหันฝั่งนู้นกลับมา นี่ทางเข้าทางนี้ นี่ทางเข้ามัน
ยังงงเหรอ
<laughs> ของใหม่นะครับยังก็งงๆกันนะครับเออ
เอาออกอ๋อทางเข้าไปอยู่ตรงนี้
สวยงามครับ
ตรอกไม่ได้ปลูน
นี่ก็ออกใหม่ใช่ไหมครับนี่
โอ้ยหนาเละ
<laughs> โอ้ บรรยากาศนะครับ
ร้อยเอาไม่งั้นเลย
อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับเย็นสบายนะครับ
มืดไม่ใครเห็นแล้ว
ดูของป๋าเทียบนะครับแกะกล่องเลยนะครับ หาทางเข้าเจอไหมป๋า <laughs> โอ้สวยงามนะครับ ของใหม่มันก็จะมีกลิ่นสักนิดนึงเออ
มันจะงงๆหน่อยนึง
กินแก๊กกินแก๊ก
<laughs> ของใหม่มันก็งงๆนะเออ
ใช่งงๆหน่อย
ตกสมอบกด้วยนะครับเนี่ยเผื่อพายุมากลางคืนนะครับ
ครับเอาสักหน่อย
<laughs> สวยงามครับบรรยากาศครับ ครับนี่ก็กางเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ยังยังหาที่ตอกสมออยู่ใช่ไหมครับ
ไม่มีสมอง บอกแล้วไม่มี
คุณประยุทธ์ ไหนคุณประยุทธ์ <laughs> คุณประยุทธ์ นี่ใช่ไหมของแกสนามเดินป่า เราจะไปพาดูนะครับโอ้โหวันนี้ก็ชิวๆอีกแล้วนะครับ ของแท้ครับ โอ้ ชิวๆเยอะนะครับวันนี้ครับ ทำไมพากันมาดึกดื่นครับป๋า
อยู่สบาย
<laughs> กลางวันทำไมไม่พากันมาครับทำไมต้องมาตั้งสองทุ่มสามทุ่มครับโอ้
เราชอบความมืด
ดูบรรยากาศนะครับเออ นี่ก็ เค ทู นะครับ Explorer นะครับรุ่นเดียวกับผมนะครับ <laughs> แต่วันนี้ผมไม่เอามานะครับวันนี้ผมเอาบอยมาแทนนะครับ <laughs>
กางยากสุดๆแล้วครับ
สวยงามครับบรรยากาศครับ ครับตอนนี้ก็เคลื่อนย้ายกันนะครับ <laughs> ยังไม่ลงตัวนะครับ นี่แหละครับมาถึงดึกดึกดื่นดื่นนะครับ มันก็จะสุดยอดนิดนึงนะครับ เออ โอ้หลังใหญ่แท้เนี่ย
อะ
<laughs> หลังใหญ่แท้นอนคนเดียว
ใช่ปกติผมมาสองคนน่ะ
โอ้ เอาครับ
แล้ววันนี้เขาให้สายเดี่ยว
วันนี้โสดหนึ่งวันนะครับ <laughs>
โอเคขอบคุณมาก
ครับตอนนี้ป๋าก็กางเต็นท์นะครับ
เต้นใหญ่กว่าเขาครับ
ของอะไรครับนี่
เมื่อฟังไว้ไม่นอนหรอกเมาอยู่นอกนอนนอก
เคทู ใช่ไหมนี่
กลับไม่ถูก
ไม่ใช่ เค ทู ครับอันนี้บอยครับบอย
โอ้โอ้บอยรุ่นเดียวกับผมเหมือนกันนะ
บอยครับบอย
ตอนนี้ พี สี่ ใช่ไหม
พี สี่ ครับผม
โอ้ ของผม พี สาม เสาอลูเหมือนกันตัวนี้
พี่ยก
พี สี่
มา มาสั่งเอาอย่างนี้อย่างนี้ Thank you ขอบคุณครับผม
ครับนี่ก็เป็นบอยอีกลังหนึ่งนะครับ
บอย
บอย พี สี่ นะครับ สปอนเซอร์พี่บอยต้องเข้าแล้วนะครับรอบนี้เนาะ
ใช่เอาของพี่บอยมาหลายอย่างแล้ว
<laughs> พี่บอยต้องจัดเลยนะครับเออไม่จัดไม่ได้นะครับ
ข้างหน้า ปิดไปแล้วเลยครับ
อันนี้ไม่ถึงเลยครับ อ๋อ
คุมเพิ่ม บรรยากาศสวยงามนะครับ อากาศเย็นนี่เนาะ
เย็น
ไม่ร้อนเท่าไหร่
หนาวเดี๋ยวกลางคืนนะเขาดูหนาว
ผมผมก็มาบอยรุ่น พี สาม นะครับ ตามสเต็ปเดิมนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คุมแล้วนะครับ ตีสี่นะครับ เออ แต่ของผมไม่ขึ้นเสานะวันนี้ที่เกียจเก็บ
ฮะ
เสาหน้าผมไม่ขึ้นหรอก
ผมก็ไม่ขึ้น นี่ครับผม
ครับเอานะครับนี่เสียบปั๊บ
ผมไปกลางกับ เค ทู มีบอยอันเดียว
เหมือนกัน <laughs> สวยงามนะครับ อ่า
บอยพี่บอย
อ้าวยังไม่ได้นี่ดีว่า
ฮะ
ยังไม่ได้ผูก
วงเดียวกันเด้
นะครับ
วงเดียวกันเด้
เบาครับ
แต่เขากันดีนะไอ้นี่
ใช่ใช่ผมไปลุยมาแล้ว
อืม นี่ปีอะไรปีสาม
ที่สี่
โจของท่านประยุทธ์ไป
นะครับ ตอนนี้ก็ทานข้าวกันแล้วนะครับ
ลำไส้มีกี่คนนี่รู้หมด
ไปถึงไหนใช่ไหม
หน้าชาเลย
แหวกเลย
เอาเลยครับ
ลืมตับโท
<laughs>
ถ่ายให้ให้กิ๊กดูหน่อย
เอาเอาเป็นพิธีการ
บรรยากาศทานข้าวนะครับ
เชิญท่านนายกอบต
เข้ากล้องหน่อย จะได้จะได้เห็นกันเยอะๆเอาแบบกำลังกิน
ครับวันนี้นะครับเป็นวันเกิด ฉลองวันเกิด ท้ายให้พี่เทพนะครับ
ครับ วันเกิดย้อนหลังให้
วันเกิดย้อนหลังให้พี่เทพนะครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่อุทยาน ขุนสถานนะครับ
คนไม่ใช่หรอกสงสารคนนี้นี่ไงจุดจุด
ขอบคุณครับทุกคน
มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ Happy birthday to you
สองอันนะคุณสองอัน
ครับไม่มีอะไรมากครับพี่เทพบอกเดี๋ยวกลับกรุงเทพพาไปขึ้นเหลาครับ
ไม่หรอกละมงย้อนยุคพี่
แล้วก็อีกอย่างนึงครับขอบคุณกับข้าวมื้อนี้ด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
แฉะไปนิดนึงดำไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับผมอร่อยอร่อย
เดี๋ยวพรุ่ง
ไม่กล้าตีเลยนะมีดอยู่ใกล้มือ
โอ้ยแม่ขอโทษ
อะไรครับ
พี่เทพนับด้วยมีกี่คน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมครับอุดมสายชิวหลงป่ากางเต็นท์เนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ เมื่อคืนเราขับรถมาถึงนี่ประมาณ สองทุ่มนะครับในกางเต็นท์กันเนาะ มาถึงกันแบบดึกๆดื่นๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆของอุทยานนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูฝั่งนู้นนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานฮอนะครับ แต่เต็นท์ผมไปกางอยู่ลานด้านล่างนะครับ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับสิบเก้าองศาเนาะไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะหนาวๆเลยครับคืนนี้เนาะ ถึงกับขั้นไม่ต้องอาบน้ำกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะครับ จุดถ่ายรูปเนาะแอบพักขุนสถานเนาะด้านหลังเป็นวิวเขานะครับ จะบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นวิวด้านหลังไหมครับสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหม ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมวิวเขาเนาะเย็นสบายเลยนะครับ เห็นไหมครับวิวเขายังสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โน่น บรรยากาศยาวๆกันเลยนะครับบริเวณนี้เนาะ จะบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศยาวๆเลยนะครับ ช่วงเช้านักท่องเที่ยวก็ เยอะพอสมควรนะครับ ดูบรรยากาศฝั่งโน้นเนาะพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โน่น เห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ยังแจ่มครับยังแจ่ม ดูวัยรุ่นเขากุ๊กกิ๊กกันอยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> นายเชทำอะไรครับ โอ้โห <laughs> อย่างเท่ครับนายเชครับ ฝั่งโน้นวิวเขานะครับสวยงามมากเลยนะครับ วิวเขายาวๆนะครับ สวยงามมากเลยครับวิวยาวๆเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมา ชมวิวด้านบนแล้วนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับท่านผู้ชม สวยงามครับ ตอนนี้อากาศก็อยู่ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าอุณหภูมิจะขึ้นเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดองศานะครับเช้านี้เนาะถึงลบ สิบองศาพอดีนะครับ บรรยากาศก็พอใช้ได้นะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดองศาถึงติดลบ สิบเอ็ดองศานะครับท่านผู้ชม อยากบอกว่าสวยงามมากเลยนะครับอากาศเย็นสบายนะครับไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูที่ผมกางเต็นท์กันนะครับตอนนี้เขาตื่นกันหมดเลยยังยังไม่รู้นะครับ เออ อยากบอกว่าแม่งสุดครับ งานเข้าแต่เช้าเลยนะครับยางรั่วครับ <laughs>
อะไรไปเกินช่างวะ
ได้ไหม
น่าจะได้ น่าจะยากมือยังใหม่เลย
นี่ดู
อืมคุณยุบกลับอีกเนาะ ยังไงนะทำเป็นยังไง
แสงมันแรงเกิน ทำไมพี่
ยางรั่ว
สายยาง
รถวัยรุ่นอย่างเงี้ยแรงจัด อย่าให้ใครแซงได้
วันนี้โดนบ่อยๆเลย ก่อนมาพี่ต้นก็ไปป่าให้เขา
ระวังอย่างงัดนั่นนะเดี๋ยว ซ้ำยังไงตัวเองนะ
ฮะ
ห่างมาผมว่าได้ เฮ้ยห่างไป
ฮะ
ไกลนิดนึง
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไกลหน่อย อันนี้เสียงนี่
จบสายสระบุรี
เฮ้ยทำไมมันง่ายนะพี่ ผมนั่งงัดตั้งนาน
ขับรถขับรถมาตั้งไกลมาตายตรงนี้นะครับ
ดีนะเขาอยู่ข้างบนนะไม่ตอนวิ่ง
เออ ถ้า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 ตอนขึ้นมาในงานเข้าเลยนะ
ใครปล่อยยางคุณเปล่าเอ๊ะ
เออ
เออไป
เอาเบอร์สองมาเบอร์สอง
ไปไปเหยียบใครหรือเปล่าวะไม่ได้แถวสาวตรงไหนนี่หว่า
มีคนวางยา
หมันไส้แรงกับผมไง
จะถ่ายหนูเหรอ
ใช่
อ๋อ ไม่จะให้หนูถ่าย ถ่ายสวยๆนะ
มีช่างมาด้วยก็ดีอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม เออ
เมื่อวานผมเติมหลังมา สามแปด ข้างหน้ายี่สิบเก้า
ฮัลโหล สามแปดแล้วเหรอ
มีช่างมาด้วยก็สบายครับ
ไม่น่าจะโดน เออน่าจะโดนเลย
มันมันเขียนมาสามแปดสามเก้าสี่สิบเอ็ดนู่น
อย่าไปอย่าไปดูนี่มากอะมันดูตรงตรงเราต้องความคิดของเราดีกว่า
ไอ้กระทะล้อมียางรองไหม
พี่ต้นเป็นเรื่องกันเนอะ
มีนะ
ฮะ
เป็นเรื่องกันเนอะรูปอ่ะ
ครับผมผมครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้นี่มันรั่วตรงไหน
ก็เดี๋ยวเรารูดดิรูปเอา
เราไม่เคยกาง ไม่เคยกาง
ทำอะไรกันครับตอนเช้านะครับ
มองหน้าผมแล้วบอกว่ายี เออ แล้วเราซื้ออุปกรณ์มันเต็มเลยแล้วเราไม่เคยกางเลยไปกาง ตั้งเวลาเลยมันก็บางคน
ครับตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ลงตั้งขบวนกันอยู่นะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้วครับประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเนาะ
I got a big bad motor and you know it's a mean machine. You know I keep it running and I keep it running clean. I keep my cool when things get hot, but I'm a son of a gun.
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ จุดรวมหมู่กันนะครับท่านผู้ชม เราให้ดูบรรยากาศยาวๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่วิวระหว่างทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ ดูวิวภูเขาครับสวยงามมากเลยเนาะ เส้นทางนี้เราจะไปอำเภอแม่แม่ล่าน้อยกันนะครับ เออสวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหม อืม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่า เออ ป่าเทพครับป่าเทพครับ
อ๋อเหรอ
พวก
ตายแล้ว
พวกพี่ๆจะไปไหนกันครับเนี่ย
ไป เมืองครับผม
ไปเมืองเนาะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
พี่หนิงลงลงพี่หนิงลงลงมายัง พี่ลงทางทางนาน้อยนะ พอพี่ลงทางสุดทางแล้วพี่เลี้ยวเลี้ยวขวา เอ้าเข้าเมืองไปเลยเข้านาน้อย
ลูกพี่ทำอะไรครับลูกพี่
กำลังแอคอยู่ครับ
action อยู่เนาะโห
ก็เราจะออกทางนี้
เลียวก้านะครับสุดจัดประหลัดบอกนะครับ เบียบอย่างผมยังอายเลยนะครับ <laughs> เวลาปีนเขานะครับเออ
วัตปันแน่นจ้า
อืม
สุดจริงสุดจริงแน่นเลย
เอ้า แล้วเช่ จะไปไหนครับเนี่ย โอ้ รอครับรอครับเออ
น้ำมันน้ำมัน
<laughs>
ท่อระบาย นึกว่าน้ำ
เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับท่านผู้ชม
ที่ว่าอะไรรั่ว
สวยงามมากเลย ผมสุดแล้วเนาะกับการเดินทางวันนี้ครับทริปน่านเนิบนะครับ เออ